โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับมันวันหกก็จะมาเล่น craftworld นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วผมขึ้นมาตัดไม้แล้วก็จะหาอาหารด้วยครับ เพื่อที่จะลงเมืองต่ออีกยาวๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาอาหารเพิ่มอยู่ นี่ไง KFC เรามาลุ้นโชคกันว่าจะติดกระดานข้องเจอหรือเปล่า โอเค ผมโชคดี เดี๋ยวนะ ได้เนื้อมาแค่อันเนี้ย ผมได้เนื้อมาแค่นิดเดียวเองนะครับ งั้นผมขอออกไปล่าเพิ่มเลยครับนะครับ งั้นไว้เจอกันตอนผมหาล่าเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ล่าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เอามาปิ้งกินดู